โทนี่-แก้วตอบแล้วแต่งงานอยู่กินเกือบ สี่ ปีสาเหตุไม่พร้อมมีทายาท จะเข้าปีที่ สี่ แล้วสำหรับชีวิตคู่สามีภรรยาระหว่างโทนี่รากแก่นกับแก้วจริญญา แน่นอนว่าหนึ่งในประเด็นหลักที่หลายคนลุ้นและจับตามองก็คือข่าวดีเรื่องทายาทเมื่อไหร่กัน ใกล้หรือยังเอ่ย ล่าสุดแก้วโทนี่ก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ว่า มองเปรียบว่าตอนนี้เหมือนเพิ่งเริ่มจีบแก้วใหม่ๆ ยังมีหลายอย่างที่อยากทำ กลัวลูกจะมาแย่งความรักไปจากเรา แผนเรื่องลูกเคยไม่ได้คิดไว้ เพราะเพิ่งทำบ้านเสร็จ และมีอะไรอีกหลายอย่างที่อยากจะทำ มีงานทำทุกวันที่บ้านแทบไม่มีเวลาคิดเรื่องอื่น ปล่อยให้ดำเนินไปตามธรรมชาติ ยังบอกไม่ได้ว่าอีกกี่ปีถึงจะมีทายาท ยังมองไม่เห็นภาพนั้นในอนาคต โทนี่ยังได้เล่าถึงการใช้ชีวิตแบบสโลว์ไลฟ์ก่อนหน้าโฟกัสการดูแลสุขภาพร่างกาย แต่พอมาให้เวลาได้เห็นถึงสภาวะจิตใจ เราได้มีเวลาศึกษาตัวเอง ได้สนุกกับมัน หาบาลานซ์ให้กับตัวเองมากขึ้น